สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสอนทำโบติดกล่องของขวัญแบบนี้นะคะ ทำจากกระดาษนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆหาริบบิ้นไม่ได้นะคะ หาริบบิ้นแบบนี้หรือว่าเป็นริบบิ้นพลาสติกไม่ได้ ต้องการติดโบกล่องของขวัญนะคะ สามารถใช้กระดาษในการทำได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะลายๆนี้ใช้กระดาษพับ origami นะคะ แล้วก็อันนี้ใช้เป็นกระดาษสีหน้าเดียวนะคะ และที่จะสาธิตในวันนี้ก็เป็นกระดาษสีหน้าเดียวค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ กระดาษบางๆ สามารถใช้เป็นกระดาษ A4 กระดาษหนังสือพิมพ์กระดาษจากนิตยสารได้เลยนะคะ เอาที่สีสวยๆสดๆนะคะ มาทำจะสวยดีค่ะ ขนาดของกระดาษนะคะ ตัดความยาว ตัดความกว้าง2เซนติเมตรนะคะ เท่ากันทุกความยาวเลยนะคะ ใช้ความยาว 21เซนติเมตร3เส้นค่ะ 19เซนติเมตร3เส้นนะคะ 15เซนติเมตร2เส้นค่ะ และ8เซนติเมตร1เส้นนะคะ แล้วก็ใช้เทปกาว2หน้าอย่างบางในการต่อกันนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเทปกาว2หน้าอย่างบางนะคะ สามารถใช้ปืนยิงกาวได้นะคะ ขอเป็นกาวที่แห้งเร็วและไม่เปียกนะคะ ถ้าเป็นประเภทกาวลาเท็กซ์มันติดกับกระดาษแล้วมันจะเปียกนะคะ พอกระดาษเปียกมันแห้งช้าก็ชิ้นงานของเราก็จะไม่สวยนะคะ นี่เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากหันด้านที่เราไม่ใช้ขึ้นมานะคะ คือด้านสีขาวนะคะ พับครึ่งค่ะ แล้วติดกาวสองหน้าลงไปตรงรอยพับนะคะกึ่งกลางรอยพับ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออก นะคะ ดังนั้นเราจับ กระดาษโค้งมา ให้ปลายกระดาษตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะทะแยงกับรอยพับตรงกลางนะคะ อีกด้านหนึ่งกลับด้านมา แล้วก็โค้งลงมาให้ต่อกันกับ ด้านแรกที่เราติดลงไป นี่ค่ะ นี่นะคะ ทำอีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายนะคะ เราจะโค้งแค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาประกอบเป็นตัวโบกันนะคะ ทำทีละชั้นนะคะ ใช้เทปกาวสองหน้าติดลงไปตรงกลาง ชั้นที่1นะคะ ชั้นที่2นะคะ ชั้นที่3ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำ ตัวนี้นะคะ ในสุดท้ายมาปิดตรงกลาง เสร็จแล้วค่ะ ใครไม่มีริบบิ้นก็ทำโบแบบนี้ได้นะคะ ง่ายมากเลย สามารถใช้ริบบิ้นพลาสติกทำแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำวิธีการเดียวกันเลย เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ ใครอยากเห็น วิธีการทำโบแบบไหนนะคะ เห็นแล้วชอบหาวิธีทำไม่เจอก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ หรือว่าส่งแบบส่งรูปไปให้ดูที่ Facebook ก็ได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ